จะมานำเสนอต้มยำไข่ บายดาบกานต์นะครับ ตั้งกล้องก่อน นี่นะครับ นี่คือต้มไข่ ไข่ต้ม เทน้ำยำที่เราทำไว้ครับ หม้อเบ้อเร่อนะครับ ดูนะครับ นะครับ น้ำยำที่เราทำ แล้วก็เก็บใส่ผัก เมนูอาหารเย็นวันนี้ครับ เมนูต้มยำไข่ครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ย นี่ครับ เมนูต้มยำไข่ นี่ครับ ฝีมือล้วนๆ ไม่ได้ปรุงแต่งครับ นี่ ช่วงโควิดครับ ไม่รู้ทำอะไรครับ มีอะไรก็ในตู้เย็นก็ทำไปก่อน เหมาะแต๊ๆ เหมาะแต๊ๆ นะครับ เดี๋ยวเราจะนำออกไปให้คนข้างนอกรับทานครับ